รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย Go Together Travel มั่นใจได้ถ้าไปกับเรา
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกันอีกแล้วครับกับรายการทอล์คเรื่องเที่ยวกับกาญจนา หงษ์ทอง
เที่ยวมาทอล์กบอกทุกเรื่องเที่ยวอ่า
บอกทุกเรื่องเที่ยว นะครับ เออชอบชอบสโลแกนมากเขาได้รางวัลไปแล้วใช่ไหมพี่
ได้
อาจัดไปอีกสิบเล่มเลยพี่
อุ๊ยตาย
มันเข้าปากจริงมันเข้าปากพูดไปเรื่อยๆแล้วมันรู้สึกว่า
เนาะ ใช่แล้วก็รู้สึกว่าอย่างนั้นจริงๆว่าเออเที่ยวมาทอล์กแล้วเราก็บอกทุกเรื่องเที่ยวเวลาคนที่อยากรู้เรื่องเที่ยวมาอะไรอย่างเงี้ยอืม
ใช่ เทคนิคทริคดีๆในการเดินทาง
อืมหรือว่ามีอะไรอัปเดตมีอะไรอัปเดตเหมือนช่วงเนี้ย
ตรอกซอกซอยแปลกๆครับ
ช่วงโควิดคนก็ชอบถามพี่ไงว่าเออ
ครับ
ที่ไหนน่าไปที่ไหน เอ่อ อะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยเราก็หยิบมาอัปเดตกันเป็น
ครับ
เป็นเท่าที่เรารู้นะตอนนี้ว่าอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ก็ใกล้จะได้ท่องโลกกันต่อแล้วด้วย
พี่คิดว่าเร็วๆนี้ พี่คิดว่านะ ถ้ามันแบบเอ่อ
หมายหมายถึงท่องโลกอะพี่ความดันเบาหวานหัวใจ
อ๋อ เป็นแพ็กเกจใหญ่
เออแม่แกเอาเห็นทำรายการสุขภาพอยู่ตอนนี้
รู้ไวไม่ป่วยทุกเที่ยงวันพุธค่ะ
เออนี่ เห็นไหมผมก็ช่วย tie-in อยู่
ทาง PSI Saradee เก้าสิบเก้า อะไรอย่างงี้
เออ เป็นพี่การเป็นเจ้าของช่องเองตอนนี้
ฮะ
เห็น
ใจเย็น เดี๋ยวเขามา
ช่างแต่งหน้าแซว
เดี๋ยวเขามา
เห็นหน้าสามเวลา
เออ
เออเช้าบ่ายเย็นเลย
เอออ่ะ
นะ
วันนี้เนาะ เรายังไม่ได้ไปเที่ยวไหน แต่คำถามเรื่องเที่ยวยังฝากเราไว้ได้เหมือนเช่นเคย
ครับ ครับผม
อ่า แล้วก็อย่าลืมเข้าไปเล่นไอ้นี่กันด้วย เพราะว่าตอนนี้ใน Facebook แฟน อ่า แฟนเพจ KanClub
ครับ
พี่ก็มีแจกกระเป๋าเดินทางของแคคจิโอนี่ อ่า ก็มีคนเข้าไปฝากคำถาม เราก็แบบ เออ อยากรู้อะไรถามมาอะไรเงี้ยคนก็แบบ
ครับ
แล้วเดี๋ยวเราจะเลือกมาอะไรเงี้ยใช่ไหม แต่ว่าอันเนี้ยหมด เดี๋ยว เดี๋ยวมีเล่นเรื่อยๆนะ แล้วก็มีแจกที่พักด้วยค่ะ
ครับ
หลังจากนี้ ที่พักที่เกาะพีพีสวยมาก
ไปเล่นด้วยได้ไหม
นี่นี่นี่ที่นี่สวยมาก
ชื่ออะไรครับที่ไหนครับ
เพราะว่าพี่ไปถ่ายอเวมาแล้วแล้วเขาให้
ครับ
voucher มาไว้แจก ก็เลยว่าจะอมเอาไว้ไปเอง
ครับ ระวังมันเปื่อยนะพี่คายคายมาให้ผมบ้างเออ
ไม่ไม่เอามาแจกไงเดี๋ยวแจกกระเป๋าแคคจิโอนี่เสร็จปุ๊บก็จะเล่นอันนี้ต่อไง
ครับ
ก็จะแจกที่พักที่เกาะพีพีแล้วแบบ
โอ้โหดีครับอันนี้ เข้าไปร่วมสนุกกัน
ที่พักอันนี้นะ มองลงไปนี่เห็นแบบเป็นสี turquoise สีแบบ
ครับ
สวยเลย เพราะบ้านอยู่แบบยก
ครับ
เราจะสลับอย่างนี้ แจกกระเป๋าลายหินอ่อนของแคคจิโอนี่เสร็จเดี๋ยวสลับมาแจกที่พักสลับมาแจกกระเป๋าหินอ่อน
อ่าของใครชอบ ครับ
สลับไปแจกที่พักอะไรอย่างนี้
อืมแต่ผมว่าพอพี่การได้เดินทางอาจจะมีของ
ฮะ
รางวัลอื่นๆอีกลองดู
เดี๋ยวจะลองไปดีลมา ตั๋วเครื่องบงตั๋วเครื่องบินอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เออเอามามาเล่นเกมมาไว้แจกกันสำหรับคนที่อ่ะ
อืม ดีมากเลย
หรือใครที่แบบอยากดูรายการย้อนหลังของเราทอล์คเรื่องเที่ยว
ครับ
แล้วแบบเฮ้ยพลาดมาหลาย episode แล้วว่าไม่รู้บางคนเพิ่งมารู้ว่า
ครับ
on air ช่อง PSI เก้าสิบเก้า บางคนมีนะที่เขาแบบเขายังไม่รู้อะไรเงี้ย
ครับ
ก็ไปดูใน YouTube KanClub ได้ เราก็มีใส่ไว้ที่นั่นทุกตอน
ครับ อืมบางทีรู้สึกว่าอยากจะไปประเทศนี้พอดีก็ดู episode นั้นแล้วก็จดชื่อเที่ยวไว้เลยที่เที่ยว
เออ มีมีแบบนี้เยอะมีแบบนี้เยอะ ใช่ใช่เข้าเข้าไป
นะครับ
YouTube KanClub นะคะอ้าวมีคำถามไหมน้อง
ครับ มีครับวันนี้ของคุณรุจิสาไรวินนะครับผมวันนี้ถามมาว่าอยาก
อืม
เดินทางไปเที่ยวต่างประเทศคนเดียวเนี่ยควรจะเริ่มจากประเทศไหนก่อนดีครับ
อ่ะ
เป็นผู้หญิงดีค่ะ
รุจิสาดีค่ะ
<chuckles> ควรเริ่มที่ประเทศไหนก่อนดีคะกลัวจะยากฉันจะโดนอะไรไหม
ไปญี่ปุ่นไปญี่ปุ่น
นอนที่ไหน ญี่ปุ่นนะ
อืม
ครับ
ก็ถ้าคนเดียวมันต้องนึกถึงความหนึ่งความปลอดภัยสำคัญที่สุดถูกไหม
ครับ ครับ
คนที่ไม่กล้าเที่ยวคนเดียวเบื้องต้นคือเขากลัวสองเรื่อง
ครับ
เรื่องโจรขโมยกับภาษา
ครับ
ถูกไหมดังนั้นเนี่ยพี่คิดว่าไปญี่ปุ่นอ่ะโอเค
ครับ
เนื่องจากว่ามันปลอดภัยแน่
ครับ
วางกระเป๋าทิ้งไว้ก็ไม่มีคนเอาของเราอะไรแบบเนี้ยเออดังนั้นเรื่องขโมยขโจรนั้นโดยไม่ต้องเป็นห่วงไงอ่าก็ญี่ปุ่นแต่ถ้ากลัวเรื่องภาษาคนญี่ปุ่นอ่ะ
ครับ ครับ
เขาก็ไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษแบบเออคล่องดังแล้วก็เขามีพื้นฐานจิตใจเรื่องการช่วยเหลือดังนั้นพี่ก็เลยคิดว่าญี่ปุ่นน่าจะเหมาะ
คล่องขนาดนั้น ครับ
หรืออีกที่หนึ่งถ้าเป็นพี่นะแบบว่าเริ่มต้นลองฉันจะไปหลวงพระบางก่อนเลย
หลวงพระบาง
อืม
อ๋อภาษาใกล้ด้วยเราคุยรู้เรื่องห่มด
ใช ใช่กลัวเรื่องภาษาเชิญค่ะวังเวียงหลวงพระบางจำปาสักเลยค่ะ
ครับ ครับ
เออเห็นไหม
ครับ
เนี่ยเที่ยวได้ก่อนเลยสบายๆแล้วแบบแล้วพอทริปแรกมันมันได้แล้วนะ
อืม ครับ
มันทริปสองมันจะฮึกเหิม
มันจะมั่นใจมันจะมั่นใจ
กูจะข้ามไปเวียดนาม
<chuckles>
<laughs> พอทริปสองผ่านเวียดนามฮึกเหิม
ฉันจะไปอินโด <chuckles> อ่า
เออ อะไรเงี้ย
อินโดอินโดก็ยากนะอินโดยากน่ากลัวนิดนึงด้วย
เออแต่ถ้าพี่อย่าเพิ่ง
แต่แต่ถ้าไปมาแล้วมันจะแบบ
ใช่เอาเอาเนี้ยเอาแบบเออแบบสบายดี
มันจะเริ่มได้ ครับ
ผู้คนเป็นมิตรเนี่ยสบายด
ไปกินส้มตีำอ่า
เอออะไรอย่างเงี้ยเออ
กินกาแฟ
เอาแบบ soft ๆก่อนอ่ะแต่ถ้าเป็นกล้ากล้าช่วยแนะนำเพิ่มเติมก็ได้อ่ะถ้าเป็นกล้า
ชิลๆ ก็ ก็จำได้ว่าประเทศแรกที่ไปโซโล่คือสิงคโปร์ครับ
อืมก็ได้
เพราะเพราะรถไฟมันมีภาษาอังกฤษเขาพูดภาษาอังกฤษได้ด้วย
เออ อ่าปลอดภัย
ปลอดภัยด้วยแล้วรถไฟถึงหมด
อ่า อืม
แล้วก็เล็ก
อืม
ไปไม่กี่วันก็สามารถเก็บได้ครบ
สามวันเนี่ยโอเคเลยอืม
ก็ถ้านั่งรถไฟไม่ถูกก็เต็กแท็กซี่ล่ะ
อืม
เรียกแท็กซี่เลยยูเต็กแท็กซี่
เออ แล้วแท็กซี่สิงคโปร์พูดเลยไม่โกง
จะ ไม่โกงตามมิเตอร์
อืม อืม
นะขับกับยิ่งกว่า Fast อีกนึกว่า Fast สิงคโปร์
<chuckles>
คือเลี้ยวที่ประตูจะหลุดออกมาแล้ว <chuckles> เออ
อ่ะเห็นไหมดีไหมคนละคนละไอ้นี่ไงกล้าก็มีมุมของกล้าว่าแบบเออไปสิงคโปร์สิแหมอะไรอย่างงี้เขาจะได้มีหลายมุมมอง
ครับ ใช่ ฮะ
อ่าแต่เหมือนของพี่พี่ก็รู้สึกเออถ้ากลัวเรื่องภาษาไปลาวก่อน
ครับ
อ่า
มา
บ้านใกล้เรือนเคียงกลัวกลัวเรื่องความปลอดภัยจะมีก็จะไปญี่ปุ่น
ครับ ฮะ
หลาย choice หลาย choice อ่ะแต่ว่าตอนนี้ถ้าแบบติดยังไปไหนไม่ได้ที่พี่การพูดมาทั้งหมดนะจ๊ะรุจิสาให้ไปสมุยเขาหลักกระบี่เที่ยวไทยไปก่อนจ้ะ
นะประมาณนี้ และ ภูเก็ตด้วย
อ่าถ้าใครมองหาที่พักที่อยู่ละแวกนี้ใน
นะครับ
สามสี่ จุดนี้ ตอนนี้เรามีสิ่งดีๆมานำเสนอเป็น voucher โรงแรมราคาดีมีของแถม คลิกเข้าไปดูที่
ครับเป็นเว็บไซต์นะครับที่ market dot web connection dot asia นั่นเองครับเป็นเว็บไซต์ที่เอาไว้จองที่พักเลยนะครับคือราคาดีจริงๆของแถมนี่เป็นยังไงพี่เล่าให้ฟังนิดนึง
อืม อืม โอ้โหมีแล้วแต่โรงแรมนะที่พูดมาทั้งหมดไม่ใช่ทุกโรงแรมเขาให้
ครับ
บางโรงแรมเขาก็จะแบบมี นวดฟรีเมื่อไปถึงสับคอกันนิดหน่อยอ่าบางโรงแรมมีแบบเป็น
ครับ ครับ ครับ
transfer อ่ารับส่งสนามบินฟรีอะไรแบบเนี้ยแล้วแต่แต่ละโรงแรม
ครับ ครับ
อันเนี้ยเขาจะบอกไว้ในหน้าลองคลิกเข้าไปดูแล้วคุณจะรู้เลยว่าเออเขาบอกไว้จริงๆว่า
ครับ
แถมไอ้นู่นแถมไอ้นี่แถมเครื่องดื่มเย็นๆเวลาไปเอออะไรอย่างงี้
อ่า welcome drink หรือจะมีบาร์บาร์ที่เป็น signature ของเขาก็ให้ให้เครื่องดื่มแก้วนึง
อืม อืมอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีแถมแต่นั่นพิเศษแล้วแต่ถ้าพิเศษมากกว่านั้นถ้าตอนจองคุณใส่โค้ด
อะไรอย่างเงี้ย
awaycation ซึ่งเป็นชื่อหนึ่งรายการของพี่เนาะ
ครับ
awaycation ใส่เข้าไปราคามันก็จะลดลงอีก
tie-in ตลอด เข้าไปจองได้เว็บไซต์นะครับ
อ่า
ลองเข้าไปที่กดในมือถือก็ได้หรือคอมพิวเตอร์ก็ได้ครับ
ค่ะ อ่ะ ค่ะ
market dot webconnection dot asia นั่นเอง
ใช่อย่าลืมใส่โค้ด awaycation
ใช่แล้วนะครับ
อ่า
เอาวันนี้เดี๋ยวเที่ยวกันต่อนะฮะเราจะไป
อืม
talk กันที่ Spain อยู่
สเป
แต่เป็นจุดอื่นๆละ
น
ติดตามช่วงหน้าครับทอล์คเรื่องเที่ยวเดี๋ยวกลับมาครับ
ค่ะ สนับสนุนโดยทิพยประกันภัย
มาได้เวลาเที่ยวกันต่อแล้วนะครับ เราอยู่ที่ Spain ครับ
Spain นี่ต้องบอกว่าเป็นประเทศเจ้าเสน่ห์เนาะเวลามีการจัด
ครับ
ranking มาเนี่ยมันเป็นอยู่อันดับต้นๆของยุโรปเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณไปเที่ยว Spain
ครับ
สิ่งที่จะต้องวางแผนดีๆคือ list ชื่อเมืองออกมาว่าแบบ
ครับ
เอ่อ
ฉันชอบที่เนี่ยฉันจะไปอย่างเงี้ย
ห้าวันอย่าไปให้เก็บเงินไว้ก่อนเจ็ดวันอย่าเพิ่งไปเก็บเงินไว้ก่อนไปทั้งทีเอาสักสิบวันเพราะสิบวันแล้วมัน
ครับ ครับ
cover แล้วเราจะรู้สึกเออไปทีเดียวคุ้มเลยไงเออ
ครับ แล้วผมก็หลงรักมนต์เสน่ห์แล้วตั้งแต่เทปที่แล้วคราวที่แล้ว
เดี๋ยวดู Cordoba
มีอีกเหรอพี่
Cordoba นี่นะนี่เมาส์ตัวเองเมาส์ตัวเองไปครั้งแรกเลยไม่ใช่ไปรอบนี้ด้วยนะ
มา ครับ
ข้ามข้ามเมืองเนี้ยมันเป็นเมืองเล็กๆเออ
เดี๋ยวค่อยมาแล้วกันหรือข้ามไปก่อนไม่มีอะไรหรอกมั้ง
ไม่มีอะไรหรอก
ณวันแรกนะ
โอ้โหพอเห็นครั้งแรกนึกในใจโชคดีที่ไม่ใช่ให้ Cordoba เป็นแค่ทางผ่าน
ครับ
เมืองนี้เนี่ยในในช่วงเขาเรียกอะไรอ่ะศตวรรษที่เจ็ด
ครับ
ถือว่าเป็นยุคที่รุ่งเรืองที่สุดแต่ก่อนเนี่ยเป็นเหมือนเป็นเมืองหลวงของพวกแขกมัว
ครับ
มาก่อนก่อนที่จะไปกรานาดา
ครับ
อันนี้คือจะมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยอืมเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อลักษณะสถาปัตยกรรมที่เราเห็นเราจะรู้สึกมันเอ๊ะมันเป็นโบสถ์เอ๊ะแต่มันเหมือนสุเหร่ามันจะมีความผสมผสานกันอยู่ในตัวเหมือนสร้างครอบกันมาอีกทีนึง
ครับ ครับ ครับ
สร้างทับกันไปอีกทีนึงอ่ามูดก็จะเหมือนเหมือนเดินเข้าเป็นเมืองที่แบบเอ๊ะเมืองมุสลิมเมืองของพวกมุสลิมแต่ว่าเออแต่ก็เป็นเมืองคริสต์อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อ่ามูดมันจะเป็นแบบนั้นเลยอ่ะแต่มีสถานที่เดียวถ้าคุณมาถึง Cordoba แล้วต้องมาก็คือที่นี่เลย
ครับ
เมสกิต้า
ครับ
มันจะอาจจะออกเมสกีเมสกิต้าเออใช่เออแต่ดูสิซุ้มโค้งแบบเนี้ย
Mezquita อา ครับ
ซุ้มโค้งแบบเนี้ยมันแบบโอ้โหแล้วมันข้างในเนี่ยเออเป็นเขาเรียกอะไรนะเป็นศาสนสถานที่ใหญ่แล้วมันมีกลิ่นอายความผสมผสานหมดเลยว่าแบบสมัยก่อนเป็นสุเหร่ามาก่อนตอนที่พวกแขกมัว
ครับ ครับ ครับ
อยู่ใช่ไหมอ่าแต่พอช่วงคริสต์เข้ามาก็เปลี่ยน
ครับ
เปลี่ยนก็สร้างเปลี่ยนไปใหม่อ่าก็ให้เป็นโบสถ์
ครับ
ดังนั้นข้างในเนี่ยจังหวะที่เราไปเนี่ยเหมือนเขาจะมีเทศกาลเนี่ยทีนี้ก็จะเป็นรถแล้วข้างบนก็ใส่ดอกไม้ใส่
ครับ ใช่
อะไรอย่างเงี้ย
ตะกี้กำลังจะบอกเลยชอบความเงางามนั้น
อ
คือืแบบอื้อฮือ
ม
ทำไมอลังขนาดนี้
อืม ที่นี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่เมสกิต้าที่ถ้าคุณมาแล้วคุณต้องใช้เวลาพอสมควรในการเดินไปตามจุดต่างๆตรงนี้เป็นเอ่อเอ่อรูปเขาเรียกอะไรนะเรื่องราวของพระแม่มารี
ครับ
ของพระเยซูตรงนี้เป็นจุดที่ในอดีตมีความสำคัญของพวกเอ่อมุสลิมคือจะมีจุดที่แบบสำคัญสำคัญที่เอ่อสามารถบอกเรื่องราวมีห้องหับต่างๆที่เอ่อแต่ละห้องนี่ก็จะตกแต่งไว้สวยงาม
ครับ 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 โอ้โฮ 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 โอ้ว้าว <chuckles>
อืมไว้สวยงามมากอืม
แต่ละอันโอ้โฮ
คือมันมีความเป็นกึ่ง museum อยู่ในนี้ด้วยเป็นเก็บพวกข้าวของเครื่องใช้ของพวกเขาเรียกอะไรอะ
ครับ
saint เหรอ
เซนต์นักบุญ
นักบุญอ่าของพวกนักบุญ
ครับ
เอ่อในยุคสมัยต่างๆอ่าคือคืออ่านี่นักบุญคนนี้อ่าอันนี้เป็น
ครับ ครับ
บางอันเป็นมงกุฎบางอันเป็นเอ่อดาบบางอันเป็นเอ่อรูปพระเยซูอะไรอย่างเงี้ยคือในแต่ละยุคแต่ละสมัยเนี่ยเห็นนะเขาก็จะมีเก็บเอาไว้ซึ่งแบบโอ้โหก็เป็น
ครับ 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 ครับ
museum บางห้องนี่เป็น museum ดีๆเลยอ่ะเออเนี่ย
อันนี้
บางมุมก็จะเป็นเออเป็นโถงตรงกลางซึ่งลักษณะยังเป็นเป็นโบสถ์ใหญ่ที่มีคนมานั่งทำประกอบศาสนา
ครับ พิธีกรรมทางศาสนา
ศาสนาพิธีกรรมเอออะไรแบบนี้ก็ยังมีอยู่ที่ยังเป็นโบสถ์อยู่อะไรแบบเนี้ยอืม
ครับ ครับ
แล้วชอบตรงที่มันมีกลิ่นผสมเราสังเกตมาตรงนี้มันเหมือนเป็นโบสถ์ไปแล้วนะ
ครับ ครับ
แต่ข้างๆกันก็ยังเป็นเหมือนสุเหร่า
ครับ
เออ
ลงตัว ยังลงตัว ยัง คือทำได้ดี
คือเรารู้สึกดีที่เขาเก็บไว้อย่างนี้ให้เห็นเลยว่า
ครับ เก่าใหม่ยังผสมผสานกันอยู่ได้
มันเป็น สถาปัตยกรรมที่ผสมผสานกันแล้วอยู่ด้วยกันได้อะไรอย่างเงี้ยอืมอ่ะนี่อันเมื่อกี้เป็นรูปจำลองว่าไอ้เมสกิต้าเนี่ยมันใหญ่โตขนาดไหน
ครับ ครับ ครับ
เออไอไออันเมื่อกี้เห็นไหมที่ที่เป็นโมเดลอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ โอ้ สรุปแล้วอลังการพี่ ต้องแวะครับ ต้องไปครับ
ต้องแวะแล้วนี่ดูนะบ้านเรือนที่เนี่ยเขาเป็นสีขาวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมตอกซอกซอยเนี่ยมันมีตอกที่แคบที่สุดคนที่เนี่ยเขาจะเอาดอกไม้อะ
ครับ ครับ
เออ
มาวางตรง มาแขวนห้อยตรง balcony ใช่ไหม
วางใช่เนี่ยอย่างเงี้ย
เนี่ย ๆ แหละอืม
เออแล้วพี่มีความรู้สึกว่าเออว่ะ Cordoba Cordoba เราต้องใช้คำว่าน่ารักเป็นบ้าคอร์โดบาเนี่ยเออมีจัตุรัสเล็กๆมีลานน้ำพุมีอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม ครับ ครับ
mood มันคือแบบมามา hang out มาแบบมาถ่ายรูปสวยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่งชุดสวยๆนะจ๊ะไปแบบธีมดอกไม้ไปเลยแล้วไปเดินแบบกันออกจากเมสกิต้าสะบัดผ้าฟิวแล้วมาถ่ายแบบต่อที่มุมนี้เสร็จยังไม่จบมีสะพานโรมันปิดท้ายก่อนจะออกจากเมืองนี้
ครับ อา ซื้อส อืม อืมซึ่งต้องซื้อเสื้อผ้าจาก Have a Nice Wear ด้วย
tie-in ซ้ำซ้อน
ใช่ <chuckles>
tie-in ซ้ำซ้อนตลอด
เออก็บอกให้ fitting ไว้ก่อนสามเดือนเนี้ย
อื ม อืม
ทำวีซ่าแล้ว fitting ไว้แล้วพอเปิดปุ๊บไปเลยจ้ะ
เออ ถอยเสื้อผ้า
ได้เซตหนึ่งเลยใช่
จาก Have a Nice Wear ใช่เอออ่ะเราไปดูที่สะพานโรมันกัน
ครับ
ออกจากออกเดินออกจากเมืองจริงๆมันเป็นเมืองเล็กมากอะเดินออกตรงเนี้ยก็แป๊บเดียวก็ถึงสะพานโรมันละ
ครับ ครับ
อ่าก็เป็นอีกจุดเช็คอินที่คนมา
อุ๊ยแดดดีมากตอนพี่กันไปแบบ
เห็นไหม พิธีกรแต่งตัวไม่สอดรับกันเลยเนาะคน
ครับตะกี้นึกว่า Vogue นะเนี่ยเนี่ยแบบนึกว่าเป็นคลิปใช่เป็นคลิปวิดีโอสั้นๆของ Vogue
สะบัดผมนิดนึงสะบัดผมนิดนึงแล้วคนนึงเหมือนจะไปทะเล
Vogue Cordoba อืม
นี่เราก็เดินวนเวียนอยู่ในเมืองเราไม่อยากจากเมืองเก่าเพราะอะไรรู้มันน่ารักเนี่ย
ครับ
แค่ของขายนี่ดูเมสกีตาเสร็จเดินในเมืองเก่าเสร็จก็มานั่งริมริมเนี่ยกำแพงเมืองเนี่ยมันก็น่านั่งแล้วอะกล้าเออนั่ง hang out
ครับ ครับ นั่งทานข้าวทานอะไรได้ smoke snack
เดินไปสุดทางของที่เราเห็นเมื่อตะกี้ก็จะเป็นสะพานโรมันซึ่งแบบมีแม่น้ำพาดผ่านเมืองใครที่แบบเอออยากมอง
ครับ ครับ
Cordoba เข้ามาจากมุมไกลๆก็
ครับ
เดินออกไปถ่ายรูปอะไรอย่างนี้ได้
อันนี้พี่การไปช่วงเดือนไหนนะครับ
กันยา
อ๋อโอเค
ร้อนแล้วคิดดูสิ
อ๋อแต่อ๋อแต่ร้อนแต่ฟ้ามันจะสวยถ่ายรูปสวยไง
ใช่แต่คิดดูสิว่ากรกฎาสิงหาจะวินาศขนาดไหน
<chuckles> ครับ
เนี่ยเนี่ยเจอผู้ชายก็จะมัก
ใช่
ปรี่เข้าหาตลอดอืมเนี่ย
โอเคครับ
ดู Cordoba กันเสร็จแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ามาอีกเมืองหนึ่งที่อ้าๆเหมือนกัน <laughs> อย่างนี้ด้วยอ้าๆเหมือนกัน
ครับ อ่ะ อ่ะอีกแล้วอ่ะอ่ะอ่ะ นะ
Cordoba แคนาดาเสร็จแล้วจะไป Seville
Seville นะครับอ่ะมีอะไรให้เที่ยวต่อนะครับเดี๋ยวดูกันช่วงหน้าทอล์คเรื่องเที่ยวเดี๋ยวกลับมาครับ
ต้องยอมรับค่ะว่าเราต้องใช้ชีวิตอยู่กับโควิดไปอีกยาวๆเลยค่ะสิ่งที่ต้องการมากที่สุดตอนนี้ก็คืออากาศสะอาดสะอาดแต่ไม่ต้องห่วงค่ะตอนนี้มีเครื่องนี้เลยเครื่องผลิตโอโซน โอ ทรี รุ่น จี วัน ค่ะเป็นเครื่องที่เขาช่วยกำจัดเชื้อโรคในอากาศได้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะเรียกว่ากำจัดทั้งไวรัสแบคทีเรียควันบุหรี่แล้วก็ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ไปจนถึงกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ต่างๆแล้วดูเครื่องสิเห็นไหมเล็กขนาดนี้ค่ะจะวางไว้ในห้องนอนก็ได้ห้องครัวห้องน้ำหรือว่าจะเอาไว้ในรถยนต์ยังได้เลยค่ะปกติราคา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทตอนนี้ลดเหลือ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทค่ะเข้าไปดูในรายละเอียดที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท PSI ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะคะหรือว่าจะโทรไปที่ call center ของ PSI ก็ได้ค่ะ หนึ่งสองสี่เจ็ด ค่ะ สนับสนุนโดย ทิพยประกันภัย
ทอล์คกันอีกหนึ่งเมืองนะครับที่ต้องบอกว่ามีเอกลักษณ์ของเขาอยู่ด้วย
อืม อืม
มันมี signature ของเขาอยู่
อ่า
นะครับ
ก็คือเมืองเซบียา
ครับ
ต้องไป
ต้องไปเหมือนกัน
คืออยู่ไป
แบบส่ายหัวด้วยอืม
ไป Spain แล้วต้องไป
ไม่ ไม่ไปไม่ได้อย่างเงี้ยเออ
อืมเอาจริงๆนะ พอเที่ยวพอไป Spain หลายรอบเข้าพี่มีความรู้สึกว่าถ้าติ๊กออกอ่ะพี่เอามาดริดออกยังได้เลย
ครับ
เอาบาเซออกยังได้เลย
ผมมันเหมือนมันไปเมื่อไหร่ก็ได้แล้วตอนเนี้ยใช่ไหม
ใช่แต่เมืองพวกเนี้ยคือเมืองที่แบบ คือมันเลอค่าน่าไปอะอย่างเซบียาเนี่ย
ครับ
เขาบอกมันเป็นเมืองที่เขาเรียกอะไรอะถ้าคุณอยากรู้จักเมืองเมืองหนึ่งที่แบบสวยงามในในยุโรปเนี่ยต้องบอกอย่างนี้ก่อนเซบียาเป็นเป็นเมืองหลวงของแคว้นอันดาลูเซีย เป็นเหมือนแบบเมืองที่สมัยก่อนเนี่ยช่วงศตวรรษที่
ครับ
สิบเอ็ด สิบสามเนี่ยรุ่งเรืองมากตรงนี้อ่าดังนั้นเนี่ยสิ่งปลูกสร้างต่างๆ
ครับ
มันก็จะถูกเขาเรียกอะไรอะสร้างตามความเฟื่องฟูรุ่งเรืองของเมืองเมืองนั้นอ่ะแต่จุดที่แบบเป็นไฮไลท์ของเมืองเซบียาเนี่ยมันจะมีอยู่ไม่กี่จุด หนึ่งในนั้นที่แบบว่าอ่ะ must เลยก็คือ มหาวิหารแห่งเซบียา
ครับ
ที่นี่เนี่ยเขาบอกถ้าวัดกันเรื่องความใหญ่มหาวิหารแห่งเซบียาเนี่ยใหญ่เป็นอันดับสามรองจากเซนต์ปีเตอร์ในวาติกัน
ครับ
อ่าแล้วก็อันดับสองเป็นเซนต์พอล
ครับ
ที่ลอนดอนแล้วก็อันนี้เป็นอันดับสาม Guinness Book บันทึกไว้เลยนะว่าถ้าวัดกันเรื่องพื้นที่
ครับ
พื้นที่ภายในโบสถ์เนี่ยที่เนี่ยคือเหมือนเยอะสุดอ่ะ
ครับ
อ่าเยอะสุดแต่ความสำคัญอยู่ที่โบสถ์วิหารแห่งเนี้ยคือ เอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะคนก็บอกว่าเนี่ยเก็บศพของโคลัมบัสอยู่คริสโตเฟอร์โคลัมบัส
ครับ เป็นคนอะไรนะพี่
เป็นคนเจนัว
ครับ
อ่าเป็นคนอิตาลีแต่จริงๆเนี่ยมาเสนอ
ครับ
proposal ถ้ายังคนจำได้เนาะคือความฝันของคริสโตเฟอร์โคลัมบัสเนี่ยออกไปค้นพบโลกใหม่
ครับ
เดินเรือออกไปแต่การจะไปค้นพบโลกใหม่นั้นเนี่ยเอ่อมันต้องใช้ทุนมหาศาลเนาะ
ครับ
ต้องมีเดินเรือต้องมีคนสนับสนุนก็มายื่น
คาราวาน
proposal ให้กับเอ่อกษัตริย์ของ Spain
ครับ
อ่าว่าเนี่ยฉันมีความประสงค์อยากออกไปค้นพบโลกใหม่อะไรอย่างนี้นี่นี่นี่
ครับ
proposal ผ่าน
อืม
อ่าท้ายที่สุดได้ออกได้ทุนการสนับสนุนจากกษัตริย์ของที่นี่ของ Spain ในยุคนั้น
ครับผม เดินเรือและคาราวานต่าง
ใช่ซึ่งทำไมถึงเซบียาเอ่อเขาเรียกอะไรนะทำไมถึงมีศพของเขามีไม้กางเขนไม้กางเขนที่นี่เพราะว่าเขาใช้เซบียาเป็นจุดออกเรือในการออกไปค้นพบโลกใหม่อะไรอย่างนี้
ๆครับ จุดสตาร์ทเลยเหรอโอ
จุดสตาร์ทเล้ยอ่าใช่ก็เลยเขาก็เลยบอกกันว่าอ่ะดังนั้นเนี่ย
คือออกจากที่นี่ อ๋ อครับผม
ก็ว่ากันว่าเนาะว่าเออศพของคริสโตคริสโตเฟอร์โคลัมบัสก็อยู่ที่นี่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ได้มีการยืนยันกันแน่นอนว่าเอาจริงหรือเปล่าศพจริงไม่จริงเหมือนกับหลายๆที่ในโลกอะที่คนบอกเออเนี่ยศพนี้อยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่เอ๊ะอยู่ตรงไหนอยู่จริงไม่จริงอะไรเงี้ยแต่ที่อีกข้อหนึ่งที่คนมาแล้วพากันเดินหาพี่เป็นคนหนึ่งในนั้นคือไม้กางเขน
ครับ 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 ครับ
อืมไม้กางเขนและทองจุดต่างๆยอดโดมอะไรต่างๆที่แบบว่าเอ๊ะ
ครับ
เขาว่ากันว่าตอนที่คริสโตเฟอร์โคลัมบัสออกไปเดินเรือเนี่ย ตอนนั้น Spain ออกไปล่าอาณานิคมเนาะ นอกจากเจอผ่านประเทศแถบแคริบเบียน ไปอเมริกาพ้นเจออเมริกา South America ขนทองกลับมาเต็มเรือเลยล่มบ้างกลางทะเลบ้างอะไรบ้าง ขนกลับมาได้ก็เยอะ แต่เขาบอกว่าที่เอามาเก็บไว้เนี่ยทองก้อนแรกเลยที่คริสโตเฟอร์โคลัมบัสตอนกลับมาไงเอามาไว้ก็คือมาสร้างเป็นไม้กางเขนของที่มาทำไม้กางเขนที่เนี่ย คนมาก็จะมาดูทองใครวะเออทองเปรูทองของใครวะของโบลิเวียเออหลอมรวมๆกันหรือของใครวะอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม อันไหนยะ <chuckles> หรือหลอมรวมๆกัน <chuckles> ครับ ว่าฉันไปมาทุกประเทศแล้ว อะไรอย่างงี้อืม
อืมเพราะตอนนั้นน่ะขนมาเยอะไง Spain เอามาเยอะมาก
ครับ
ก็คนก็จะไปดูกันว่าตรงไหนอะไรยังไง
ครับ
มันสวยทุกองศาจริงๆนะ ตั้งแต่พื้น ผนังเพดานอะไรอย่างเงี้ยอ่านี่เป็นเหมือนนักบุญยุคต่างๆอะไรเงี้ยเนาะ
ครับ ครับ
อ่าเป็นเป็นเขาเหมือนเป็นรูปปั้นเป็นของข้าวของเครื่องใช้คทา
ครับ
มงกุฎเอ่อเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยอืมก็ถูกเก็บไว้ในนี้หมดเลย
ครับ ครับ
เออเป็นอีกที่หนึ่งที่ลักษณะเหมือน museum อีกเช่นกัน แต่พอออกมาข้างนอกเราจะรู้เลยว่ามันสูงมากๆ มันสูงแบบเหมือนเขาบอกมันสูงเหมือนตึกแบบหกสิบชั้นน่ะ อันเนี้ยคือสูงมากแบบว่าต้องต้องแหงน
ครับ แหงนหน้าสุดเลยนะถึงจะจะถึงเพดาน
ต้องแหงนหน้าสุดต้องแหงนหน้าสุดอาจจะเมื่อยเมื่อยอ่าเราก็จะรู้เลยว่าเราต้องถอยร่นออกมา
อืม ครับ
เราถึงจะเห็น
ถึงจะเห็นภาพรวม
เห็นภาพรวมเพราะมันสูงมากๆตรงหอคอยเนาะอ่าจริงๆอันนี้ก็จะเป็นอีกที่หนึ่งนะที่พี่รู้สึกว่ามันมีความเป็นเหมือนหอคอยเรียกเรียกละหมาดของพวกมุสลิมอ่ะเรารู้สึกนะเรารู้สึกอะไรอย่างเงี้ยเออแต่เขาก็จะบอกว่าอ๋อทุกวันนี้มันเป็นเป็นโบสถ์คริสต์ซึ่งหอคอยมันสูงมากเป็นหอระฆังซึ่ง
ครับ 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 อืม เป็นหอระฆัง ครับ
หอระฆังซึ่งสูงมากอะไรอย่างเงี้ยเราออกจากโบสถ์ออกจากโบสถ์เสร็จปุ๊บมีถนนคนเดินที่แบบช้อปปิ้งในตัวเมืองกันได้แบบสนุกสนานมากเรียกว่าทุกตรอกซอกซอยซ่อนร้านรวงไว้แต่มีอีกที่หนึ่งใน Seville ที่แบบมาแล้วก็แบบว่าอันนี้ต้องอยู่ใน list เลยว่าต้องมาเพราะว่าอะไรเพราะว่าที่นี่ได้ชื่อว่าคือจัตุรัสเอสปัญญาเนี่ยเป็นจัตุรัสที่บางคนบอกว่าสวยที่สุดในยุโรปบางคนบอกสวยที่สุดใน Spain บางคนบอกหนึ่งในจัตุรัสสวยที่สุดในโลก
ครับ
มันโอ่อ่ามันดูภูมิฐานมันเป็นจัตุรัสที่โอบอย่างเงี้ย
ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเออเราอาจจะนะนิดนึงไปอากาศมันตุยๆนิดนึงคือถ้าโอ้พี่เคยไปครั้งก่อนๆนี่พอฟ้าข้างหลังเป็นท้องฟ้าคือฟ้านี่มันคือแบบโอ้โห
ครับ ฟ้าระเบิดอา อลังงานสร้าง เอาจริง ๆ
สวยมากเรียกว่าเป็นจัตุรัสสวยจริงๆแต่ต่อให้อากาศมันไม่ค่อยดีอะไรยังไงมันก็ยังมีความสวยงามเพราะว่าอะไรมันจะมีตามช่องต่างๆอ่ะที่เขาทำไว้นั่งอ่ะมันคือกระเบื้องที่เอ่อของเมืองต่างๆใน
ครับ
Spain
ครับ
ช่องต่างๆอันนี้กระเบื้องจากเมืองสมมติ Cordoba
ครับ
อันนี้กรานาดาอันนี้โทเลโดอะไรอย่างเงี้ยอ่าแล้วมันก็จะมีสะพานเชื่อมไปตามช่องต่างๆเพื่อที่จะไปตรงลานตรงกลางเป็นลานน้ำพุเขาก็จะมีเปิดน้ำพุไปตามเวลาอ่า
ครับ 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 อื ม ก็จะหยิบ Signature ของแต่ละที่มาบอกเล่าเรื่องราวของแต่ละ
ใช่ใช่ก็จะบอกว่าเมืองเนี้ยมีแผนที่บอกว่าอยู่ตรงอยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยอ่า
แต่ละเมืองในยุคนั้น ครับ อืม
ก็เขาจะเขียนบอกเอาไว้ อืมเนี่ยได้เวลาเปิดน้ำพุเขาไม่ได้เปิดตลอดนะ มันจะมีเวลาเปิดของเขาไงว่าช่วงเวลานี้นี่นั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ร้านนี้เนาะสักนิดนึงสำหรับคนที่จะไปในความสวยต้องระวังตัวด้วย
ครับ ครับ
มีคนโดนล้วงกระเป๋าที่นี่บ่อยมากที่จัตุรัสเอสปัญญาเนี่ยอ่าเพราะว่าอย่าลืมว่า
ครับ ครับ
Spain เป็นประเทศที่ก็นะติด top ห้า
ครับ
ของเมืองประเทศที่น่ากลัวในในยุโรปเพราะฉะนั้นถ้ามาเที่ยวที่นี่ก็ระวังตัวนิดนึงเรื่องเวลาแบบถ่ายอย่าถ่ายรูปแบบเพลิดเพลิ
ครับ ครับ เพลินจนไม่ ไม่ได้ลืมระวังตัวไป
นสวยๆเอออะไร
บางทีเดี๋ยวก็มีเส้นด้าย มีดอกไม้อะไรมาอยู่ในกระเป๋าก็ไม่รู้นะครับ
อื มอ่ามาผูกมือมาอะไรอย่างงี้ก็ต้องระวังตัว
ก็ต้องรีบใช่ อย่าเลยนะต้องโนเดินหนี
จริงๆมันเป็นเหมือนพระราชวังเหมือนกันนะพูดถึงนะมีสะพานโค้งมีลานน้ำพุมีอะไรต่างๆนานาที่แบบว่าก็ไปเที่ยวกันหลายๆที่แล้ว
ใช่ครับ ครับ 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 ก่อนจะออกเดินทางดูแลสุขภาพกันหน่อยดีกว่า
สะอาดอากาศสะอาดสะอาดเป็นอะไรที่พี่ต้องการในตอนนี้
ครับผม
อ่าซึ่งนี่เลยมีตัวช่วยอันนี้ค่ะเป็นเครื่องผลิตโอโซน โอ ทรี รุ่น จี วัน อ่า
ครับผม
นะคะก็ช่วยกำจัดเชื้อโรคในอากาศได้เขาบอก เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะกล้า
โอ้โฮ ดีครับ
กำจัดทั้งไวรัสแบคทีเรียควันบุหรี่ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ไปจนถึงแบบบางทีอยู่ในบ้านแล้วมันมีกลิ่นอะไรก็ไม่รู้อ่ะอันนี้ช่วยกำจัดกลิ่นได้เหมือนกัน
นะครับ
และดูขนาด
เล็กมาก กะทัดรัดมากครับ
อืมกระทัดรัดมากอยู่ในห้องนอนได้ห้องครัวได้ห้องน้ำได้
ครับ ครับ
หรือเอาไว้ในรถยังได้เลยกล้า
ครับผม
อ่าไว้ได้ปกติ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทตอนนี้เหลือ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท
ครับผม
ถ้าใครอยากดูรายละเอียดไปที่ PSI Call Center เบอร์
หนึ่งสองสี่เจ็ด นะครับ หรือที่เว็บไซต์ พี เอส ไอ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ก็ได้ เล็กน่ารักมากจริง
อ่า
ตั้งโชว์เป็นเฟอร์นิเจอร์ยังได้เลย
เนี่ยก็ตั้งไว้
นะครับกิ๊บเก๋ใช่
เออแล้วก็ฆ่าเชื้อไป
ใช่ครับ
ฆ่าเชื้อไปเออเราก็จะได้อากาศสะอาดสะอาด
อืม นะ
เราต้องสู้กับโควิดกันต่อไปอ่าอ่าสำหรับวันนี้ขอบคุณด้วยค่ะสำหรับ
ครับผม
Go Together Travel มั่นใจได้ถ้าไปกับเรา
ทิพยประกันภัยครับ
และนี่เลยค่ะเสื้อสวยๆจาก Have a Nice Wear
อ่าอย่างที่บอก fitting ล่วงหน้านะครับ อาจจะมี accessory บางอย่างด้วยไหม
นี่ก็ Have a Nice Wear นะ
เอ อเหมือนกัน
นี่ตุ้มหูนี่ก็ Have a Nice Wear
ใช่ครับ
ขายทุกอย่างค่ะ
ลองเข้าไปช้อปปิ้งได้
ขายทุกอย่างตุ้มหูกระเป๋า
ครับ
เสื้อผ้าสไตล์โบฮีเมียน
อ่า mix and match ไว้ก่อน
ใช
แล้วก็เดี๋ยว่พอออกเดินทางได้แล้วเดี๋ยวไปด้วยกันอีกทีหนึ่ง
ใช่อ่าอ่าแล้ววันนี้ต้องขอขอบคุณสถานที่สวยๆที่นี่ด้วยค่ะปทุมวัน Princess Hotel
ครับ
เห็นเขาบอกสระว่ายน้ำสวย
จริงฮะ อลังการงานสร้าง
อืม
นะครับ แล้วก็ chandelier ทางเข้านี่แบบโอ้โห
อืม
อย่างนี้ต้องใช้คำนี้
เดี๋ยว
เสียงนี้
เสียงโอ้โห
โอ้โห ไม่น่าคนเลยมาเช็คอินแล้วมาถ่ายรูปกัน อ่ะ แล้ววันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะครับ ไว้คราวหน้าเดี๋ยวมาเที่ยวกันต่อมาท้องต่อกับรายการทอล์คเรื่องเที่ยวกับกาญจนา
ค่ะ
หงษ์ทองนะครับ
ค่ะ
วันนี้เราสองคนลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ